ร้อนมากครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Justin Street Club Channel
Welcome to Justin Street Club Channel.
Yeah, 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 the least famous rappers rock the diamond necklace. They get advanced with fifty thousand blowing, fucking checking. I never understood the man, never understood the method. Look at legends rocking tailor suits. When I step in, so you wanna be a legend. You wanna be a legend. Once you start respecting artists who did it before you, brethren. I just need that fucking halo. Fuck it, I see a reference. So you wanna be a legend. You wanna be a legend. Since I started rapping, I wanted that legend.
นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถข้างหลังกันนะครับ ว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้ไปอัปเกรดมาใหม่นะครับ เป็นเซตเทอร์โบลูกเบลเลอร์เลยนะครับ เป็นของดีของชุมแพนะ เขามีฉายาว่าโกโก้สั่งตามใจช่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็มีโปรเจกต์ต่อไปหรือว่าจะเข้าไปแข่งที่ไหนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโกโก้ซังนะครับ
ครับผม
หรือที่ทุกคนรู้จักว่าโกโก้ซังตามใจช่างนะครับ
ครับ ก็
ส่วนมากก็เป็นแอดมินในกลุ่มนี่แหละครับ ในกลุ่ม Vios Racing ครับขอนแก่นนะครับ
อ่า ครับผม อ่า นี่นะครับ เมื่อก่อนเรามีคลิปหนึ่งแล้วเนาะที่ดังๆกันนะครับ ก็ยังไม่มีเจ้าตัวนี้ <laughs> ยัง เอ็น เอ อยู่ตอนนี้มาแล้วครับหอยนะครับ อ่า
เหลือง เอ็น เอ แล้วครับ
ครับผมเล่าหน่อยครับว่าอันนี้จัดมาที่ไหนครับ แล้วก็สเต็ปนี้ใช้งบเท่าไหร่ครับเผื่อ เอฟ ซี อยากเอาไปใช้บ้าง
อ๋อ ตัวนี้นะครับผมก็
ครับ
ทำเทอร์โบขึ้นมา เพราะว่าเล่น เอ็น เอ มาแล้ว แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ถึงนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ถึงแล้ว
อืม
มันมีปัญหาเยอะครับ เพราะว่ามันมันหลายหลายหลายอย่าง
อืม
องค์ประกอบมันหลายๆอย่าง
<laughs>
ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ก็มีรุ่นพี่นะครับมีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยที่ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดว่าเออลองมาเล่นโบไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ่า อืม
ผมก็เลยได้เข้ามาศึกษาอย่างเป็นทางการ
อ่า
ว่าจะต้องลงอะไรยังไงนะครับ
ครับ
ก็ยังดีที่ไม่ที่ที่ยังมีที่ปรึกษา
อ่า
ไม่ได้ลองผิดลองถูกนะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ
เอโอตัวนี้เอฟ
ตัวนี้ยัดเอฟ
ห้าห้า
ห้าสิบห้า เข้าไปฝาหน้าเกตลี่นะครับ แล้วก็ชุดเทอร์โบนี้ผมไปขึ้น
ครับ
อินเตอร์เทอร์โบกับพี่ต้นนะครับ พี่ต้น
พี่ต้น
พี่ต้นแกก็รับทำรับจบนะครับ งานแกก็เนียนนะครับดูได้ตามรูปเลยนะครับ
อื
พี่ต้น
ม
พี่ต้น หรือชื่อ Facebook แกก็ ซูชินะครับส่วนงานแกเนียนครับงานแกเนียนแกก็ขึ้นให้หมดทุกอย่างแล้วทีนี้เครื่อง
ครับ อ่า
เครื่องผมก็ได้ไปประกอบกับอู่ช่างต่อลพบุรีนะครับ
อ๋อ
ช่างต่อลพบุรีก็ ก็มีทำมาหมดแล้วครับไส้ใน
ก็คือตัวเครื่องนี้จะเป็นช่างต่อ
ใช่ครับช่างต่อประกอบเครื่อง
เทอร์โบนี้จะเป็นช่างต้น
ครับ
อ๋อ
ช่างต้นจะประกอบพวกเขาเทอร์โบขึ้น head เทอร์โบอะไรทุกอย่าง
อ๋อพวก พวกอินเตอร์พวกทุกอย่าง
ใช่ครับ
โอ้เก็บเนียนนะเนี่ย
แต่ว่าช่างต่อ แต่ว่าช่างต่อมาทำตัวเครื่องให้นะครับประกอบเครื่องให้นะครับ
ครับ อืม
ช่างต่อลพบุรี เป็นลูกเป็นก้านนะครับทุกอย่าง
อืม
ตัวนี้ก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับ
ครับ
ก็คงจบอยู่แค่นี้ครับ
อืม
ก็เหลือเฉพาะเกียร์นะครับ
เกียร์ตอนนี้ยังเป็นเกียร์
เกียร์
เอ็น เอ
ยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่นะครับ
ออโต้อยู่
เพราะว่า อนาคตก็ ที่วางแผนไว้ก็ ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นเอาออโต้ไปทำก็ จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ เอ็ม ที นะครับ
อืม ก็รอดูอนาคตอีกทีว่า จะไปจบที่ เกียร์หรือว่าเป็นแค่ยกเอาเกียร์ธรรมดามาใส่เนาะ
ตัวนี้เครื่องรับไหวครับเครื่องรับไหวแต่ว่าเกียร์
แต่ว่า อืม
เกียร์รับไม่ไหว
ก็คือไส้ในก็เปลี่ยนมารองรับหมดเรียบร้อยพร้อมมาก
ใช่ครับ ครับ
อ๋อตัวนี้ได้กี่มาพี่
ตัวนี้วัดที่อู่ช่างต่อลพบุรีนะครับไดโนเจ็ต
ครับ ครับ
เอ่อเอาแค่สุดเกียร์ช่างบอกก็สองร้อยสามสิบเจ็ดม้าครับ
โห
ตัวนี้
แค่นี้ก็เหลือๆแล้ว
torque สองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าม้า
อ๋อดึงเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ขับสนุกอะครับ ถือว่าใช้ได้เลย
<laughs> เออ มีพวก เอฟ ซี ควันดำชอบตามตูดไหมครับได้ข่าว
บ่อยครับเจอบ่อย
<laughs> เอฟ ซี ควันดำเห็นรู้สึกว่าจะชอบใจ
เจอบ่อย ชอบใจมากเห็นคันนี้เป็นดันนะครับ
<laughs> เออ
แต่ผมก็ชิดซ้ายให้ตลอดนะครับ
เออ
ยกเว้นถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีอารมณ์บ้าง
ปกติเราจะไม่หลังถนนสู้นะ <laughs> เราเราสู้กันในสนาม
ใช่ครับ
โอ
คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ
้ ครับ เก็บเนียน แบบว่าแบบวัดกันมาแบบเป็นมิลลิเมตรเป็นเซน เป๊ะ โอ้โห เนียนกิฟ นะ ราคาเท่าไหร่ครับ พอจะบอกคร่าว
อันนี้คร่าวๆนะครับผมก็
ๆบอกคร่าว
มันมันมีสองรอบนะครับ
ๆอ่า
รอบแรกซึ่งผมไปทำมาแล้วก็มันมีก้าน ก้านซิ่งแต่ว่าลูกเดิม ซึ่งผมไปทำมามันก็ ซึ่งลูกมันก็ช้ำมาแล้วครับ
อ่า
แล้วมันก็ได้เปลี่ยนลูกใหม่รวมทั้งสอง step เลยมันอยู่ที่สิบห้าไปปลาย
อืมสิบห้าปลายๆนี่ก็ถือว่าได้แบบว่าครบเซตเลยนะครับ ไปทางอินเตอร์โบแล้วก็ลูกก้านข้อครบเลย
อย่างนี้ถ้าสนใจก็ถ้าสนใจก็ผ่านผมก็ได้ครับ เพราะว่า ผมก็สนิทกับแกอยู่นะครับ
อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่
ช่วงใช่ครับ
สนใจนะอยากจะเริ่มนะครับ เพราะว่า
จะสเต็ปไหนก็ได้
ใช่
ว่าจะเป็น เอ็น เอ หรือเทอร์โบอย่างนี้นะครับ ผม รับ
อ่า
ปรึกษาได้นะครับ
เพราะว่าน่าจะเหนียวเหนียวใช้งานแบบว่า ชีวิตประจำวันเนาะไม่ได้แบบว่าสายโหดเหมือนชาวบ้านเขาก็จะเหนียวเหนียวแต่ว่าใครดันก็ ก็ต้องเจอดีกันหน่อย
ก็ <laughs> เชิญไป
<laughs> ใครมาดันก็ต้องเจอดีกันหน่อยฮะ
ข้อดีของข้อดีของการทำเทอร์โบกับพี่ต้นแล้วก็ช่างต่อลพบุรีก็คือ แกจะให้สเต็ปใช้งานเหนียวๆหน่อย
อ
แกืจะไม่ทำแบบเอ่อเส้นกึ่งกลางระหว่างพังกับแรงอย่างนี้อย่างอย่างนี้ไม่ใช่ครับ
ม อืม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 
แกจะเอาเหนียวหน่อย
อืม
แต่ถามว่าสเต็ปนี้มันได้เยอะกว่านี้ไหมก็ถามว่าได้เยอะกว่านี้ครับ แต่ว่ากลัวเกียร์รับไม่ไหว
อืม แต่ตอนนี้ก็ขี่ออโต้ก็ถือว่ามา
ก็ถือว่าดึงดึงอยู่
ดึงมาก
<laughs> ใช่ครับ
โอ้สุดจริงๆครับ เก็บสายอะไรก็เนียนนะครับ เพราะว่ากล่องฟิวเอยแบตเอยเกลี้ยงหมดแล้วอาจจะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะ เอ บี เอส ก็หายไปเรียบร้อยครับ
ครับ ก็ถือว่าก็ถือว่า เทอร์โบที่ เอ่อโล่ง คันหนึ่งก็แล้วกันครับ
อ่าสวยสวยปกติเราจะเห็นเทอร์โบนี่คือจะแน่นเต็มแบบว่าห้องเครื่องเอียดนะฮะ
ใช่ครับ สายระยงระยาง
อ่าอันนี้สายนี่คือแบบว่าแทบจะนับเส้นได้นะก็จะเนียนมากฮะ พวกเก็บสายนี่คือเก็บเองเลยหรือเปล่าครับได้ข่าวยิน
ใช่ครับ
โอ
อ่าผมรับเก็บ้สายด้วยนะครับ
ครับ
รับเก็บสายห้องเครื่องด้วย ว่าจะเอาแบบไหนเก็บกล่องฟิวส์ระบบ
ครับ
เอ บี เอส ฝาเครื่องเอ่อ
เออ
ยกเว้นเครื่องอะครับไอความสวยงาม
อ๋อ
ผมรับจบหมดครับ ก็คือรถ standard วิ่งเข้าหาผมปุ๊บ
อ่า
อ่าผมรับจบหมดทุกอย่าง
ยกเว้นในเครื่องเนาะถ้าเป็นข้างนอกนี่คือจัดให้แบบว่า
ยกเว้นในเครื่องใช่ครับ
โล่งตามใจที่อยากจะได้เลยนะ
สวยเลย ใช่ครับ
อยากจะได้
รอติดตามอีกคันหนึ่งนะครับคันหนึ่งที่ผมจัดให้นะครับ
อ่า
เสี่ยบอล
อ่า
รอคันนั้นคันนั้นก็รู้สึกว่าจะสุดแล้ว
เสียบอล
ก็เหลือเฉพาะ เอ บี เอส เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าจะเข้าไปเก็บกับผม
อ่า ครับ
นะครับ ก็ต้องรอติดตามชม เอ็น เอ คันนั้น
ถือว่าสุดนะเราอยากจะนั่งขี่เหมือนกันแต่ว่า ทั้งเวลาแล้วก็สถานที่ไม่เอื้ออำนวยน่าจะรบกวนชาวบ้านเขา ยังไงก็ฟังเสียงสักนิดนึงแล้วกัน นิดเดียว
ได้ครับ อ่า เอ็น เอ
โอ้โห เนี่ยฮะ เอฟ ซี นิ่งนะ
นิ่ง
เหมือนรถธรรมดา
ใช่ครับ
เสียงนี้ไม่มีแบบว่า
แต่ประกอบดีมาก
หัว หัวหัวหัวผาบเหมือนชาวบ้านเนาะ
ประกอบดีมาก ยอมรับ
อ๋อ
รถบ้านใช้งานครับแอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับ อ๋อ ถือว่าเป็นรถเทอร์โบที่ โอ้แบบว่า
ไม่มีกระตุกไม่มีสะดุด
ถ้า <laughs>
เหมือนรถออกจากศูนย์ใหม่ๆครับ
ถ้าใส่ฝากระโปรงนี้ก็คือรถธรรมดาธรรมดานี่เองไม่มีรู้เลยว่าข้างในนี่คือเซตเทอร์โบ โอ้เสียง นิ่มมากนะครับ ไม่เหมือนใส่เทอร์โบมาเลย <laughs> โอ้งานเนียนมาก ไม่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งแก้งอะไรให้หนวกหูเลย
คือทุกอย่างจะไม่มีการเขกจะไม่มีการกระทบการเขกทุกอย่าง
อ่าอ่าอ่าตรง
จะลงตัวหมดหมดครับเพราะว่าตัวนี้
ใช่
อ่าเป็นงาน ขึ้นสดนะครับ
อ
งานขึ้นืเฉพาะคันนะครับ
ม พอมันไม่ได้สั้นตัดต่อเพราะมันทำให้พอดีทุกอย่าง
ใช่
ไม่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งแก้งอะไร เนียนมาก ใครที่ อยากเฟี้ยวนะครับก็เลี้ยวมานี่เลยนะครับโกโก้ซังตามใจช่างนะครับ
ครับ รับจบครับ
เฟี้ยวแน่นอนครับทุกคน
ช้าได้ครับ
เรื่องรถเขาเจ็บมาเยอะครับบอกเลยว่าต้องบอกอย่างนี้
<laughs> เก็บมาเยอะ
นะเจ็บมาเยอะจริงๆ
ตั้งแต่เอ็น เอ แล้วครับเก็บมาเยอะแล้ว
<laughs> กว่าจะได้บทสรุปที่เนี่ยแหละที่ แท้ทรูแล้วของจริงแล้วนะครับ สวยมากๆเลยนะครับโอ้โห ฝาก อ่า Facebook หน่อยเผื่อ เอฟ ซี อยากจะ
Facebook นะครับ
ครับ
อ่า Facebook ถ้าใครอยากจะติดตามนะครับก็กดติดตามได้นะครับก็ตามชื่อเลยครับโกโก้ซังตามใจช่างนะครับ
ติดตาม ครับผม อ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ
ตามเพจเลย
นี่นะครับ เข้าไปติดตามตามนี้เลยนะนะครับ
โกโก้ซังตามใจช่างฝากด้วยนะครับ
ครับ
กับรถคันนี้น้องน้ำเงินนะครับฉายา
อ่า น้องน้ำเงินนะฮะ
น้องน้ำเงิน
ใครจะดันก็ระวังหน่อยนะฮะขอนแก่นชุมแพเนาะ
ครับ
<laughs> ใครจะดันก็ระวังหน่อยนะครับ ระวังจะตามไม่ทันนะฮะโอ้โห งานเนียน เก็บเนียนมาก อ่าเน่เน่เน่นะเน่เน่เน่ นี่เลยนะเข้าไปตามนี้เลยเจอแน่นอน นะ สุดมากครับลำนี้ สองร้อยสามสิบห้าสามสิบเจ็ดม้านะฮะ ระวังกันให้ดี <laughs> ใครคิดซ่า อ๋อ อ้าวง่ายๆครับวันนี้ก็ขอบคุณโกโก้ซังตามใจช่างมากนะครับที่มา
ขอบคุณ
อ่าร่วมสัมภาษณ์วันนี้เนาะก็มีโอกาสครั้งหน้าอาจจะได้เห็นในสนามแดร็กนะครับ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
แน่นะครับ
จะได้
รอ รออยู่นะครับ
<laughs>
รอได้ยินข่าวว่าสนาม เมืองเลย
ครับ
ครับ เพราะผมก็อยู่แถวขอนแก่นชุมแพก็ไม่ได้มีโอกาสไป
อ่า
ผมก็มีงานประจำด้วยเงี้ยครับ
เออ อื
ก็ต้องรอสนามใกล้บ้านผมเนี่ยเปิด
ม ครับ
ก็ก็ก็ค่อย จะได้ลงหน่อยนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ ช่องของเรานะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
<laughs>
ที่มาถ่ายทำให้วันนี้
เพราะว่า กระแสตอบรับทางฝั่งมาเลอินโดบรูไนนี่คือแบบ สุดมากครับ คันนี้แชร์เป็นแบบว่าเป็นร้อยกว่าแชร์นะ ก็เลยต้องกลับมาทำอีกรอบนี่ครับ เพราะว่า
ลูกใหม่นะ
เพราะว่าลุคใหม่ด้วยครับ อัพมาใหม่ด้วยเราต้องพลาดไม่ได้นะครับ Vios ใครบอกว่า Vios ตายไปแล้วนี่ผมเถียงนะครับ
ขอฝากอีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคำเด็ดๆนะครับ
ครับ
วีออสไม่แพ้ใครในชาตินี้
<laughs> นี่ฮะนี่ฮะ ครับ ยังไงก็ฝากเพจนะครับ Justin Street Club Channel แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรถคันนี้ได้ทางโกโก้ซังตามใจช่างนะครับ Facebook นะครับ สุดมากลำนี้ แล้วเดี๋ยวจะรู้กันว่าลำนี้จะไปอยู่ในสนามเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเราได้โชว์กันนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน ไปละ
G C on the track, boy.